เป็นได้ทั้งกับแกล้มและกับข้าวเลยครับ เมนูนี้ กระดูกอ่อนทอดกระเทียมครับ โอ้โห กรอบน่ากินมากๆ กระดูกหมูอ่อน 50 กรัมนะครับ เชฟเลือกใช้เป็นกระดูกหมูอ่อนพิเศษมาเลยนะครับ เคี้ยวกรุบๆเลย แล้วก็ราดน้ำปลาไปอีก1ช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสอีก1ช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ ผงปรุงรสอีก1ช้อนชาครับ พริกไทยป่นอีกตามชอบเลยนะครับ เริ่มขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำทั้งหมดเนี่ยเขาจะซึมซาบเข้าไปในหมูหมดเลยนะครับ ลองสังเกตดีๆ เนี่ยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ ขยำจนน้ำซอสทั้งหมดเนี่ยแห้งไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาเข้าไปในตัวซี่โครงหมูหมดแล้วนะครับ แล้วเชฟก็จะแรปไว้เลยครับ แล้วก็นำไปหมักในตู้เย็นอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นี่แหละครับ ได้แล้วครับ ซี่โครงหมูที่เราหมักไว้ แล้วก็มาตั้งกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆหน่อยนะครับ นำกระเทียมสับลงไป ตอนนี้เชฟยังไม่เปิดแก๊สนะ พอคนๆเข้ากันหมดแล้วก็เปิดแก๊สได้เลยครับ แล้วก็เริ่มผัด พยายามคนอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ กระเทียมเนี่ยเขาจะมีความเหลืองและก็กรอบขึ้นมา เราจะไม่ให้เกรียมเต็มที่นะครับ พอสีสันเขาเริ่มได้ปุ๊บรีบช้อนขึ้นเลยครับ เพราะว่าเขาจะไปร้อนต่ออยู่ข้างบนอีกนะครับ จะพลาดกันมากเลย ในขั้นตอนนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปอีกทีนึงครับ มีเศษกระเทียมอยู่เล็กน้อยไม่เป็นไรครับ แล้วคราวนี้แหละครับ เอาซี่โครงหมูของเราลงไปทอดได้เลย ปรับไฟมาเป็นไฟกลางนะครับ ค่อนไปทางอ่อน แล้วก็เริ่มทอดไปเรื่อยๆนะครับ บางคนก็ชอบแบบ กรอบนอกนุ่มในนะครับ บางคนเนี่ยชอบแบบกรอบๆเกรียมๆไปเลยนะครับ เลือกได้ตามความชอบเลยนะครับ แต่เชฟเนี่ยจะขอกรอบข้างนอกแล้วก็นุ่มข้างในนะครับ สีสันของเขาจะข้างนอกจะมีความเกรียมเล็กน้อยนะครับ ข้างในก็ยังชุ่มน้ำอยู่ครับ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆ ตอนนี้แหละครับเชฟว่าพอเหมาะดีแล้วนะครับ แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้เลยนะครับ ลืมแนะนำบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ น้ำมันที่ใช้ทอดเนี่ยจะใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับ เพราะว่าน้ำมันปาล์มเขาทนจุดความร้อนสูงได้นะครับ เคยสังเกตกันไหมครับ ถ้าเกิดเป็นน้ำมันตัวอื่นเนี่ย พอโดนความร้อนเข้าเยอะๆปุ๊บ เขาจะมีควันโขมงออกมาเลย นั่นแหละครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ทนความร้อนสูงเหมือนน้ำมันปาล์มนะครับ เรามาเอาหมูลงตักใส่จานกันเลยนะครับ เราจะตักเสิร์ฟพร้อมกับซอสพริกและแตงกวานะครับ แล้วก็โรยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ลงไปข้างบนได้เลยนะครับ โอ้โห น่ากินมากๆเลยนะครับ ก็จะมีความเค็มนิดๆนะครับ แล้วก็มีความกรอบ เนื้อแน่นๆเลยนะครับ ลองทำกินกันดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูอยากจะมาแนะนำกัน